สำหรับพื้นที่ภาคเหนือตอนนี้ยังคงต้องเร่งบริหารจัดการน้ำเพื่อเตรียมรับกับฝนที่ตกลงมาในขณะนี้และฝนใหม่ด้วยนะคะสำหรับพื้นที่ภาคเหนือนี่มีฝนหลายระลอกที่ทำให้ระดับน้ำในลำน้ำหลายจุดมีปัญหาค่ะล่าสุดก็ยังคงออกคำเตือนประชาชนให้เตรียมตัวรับมือกับฝนที่จะตกลงมาอย่างหนักอีกค่ะ นี่เป็นสภาพในอุทยานแห่งชาติแม่วะในอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะคะน้ำตกในเขตอุทยานไหลเชี่ยวมีสีขุ่นเนื่องจากมีฝนตกลงมาในพื้นที่อย่างหนักแจ้งเตือนประชาชนท้ายน้ำให้เพิ่มความระมัดระวังอาจจะเกิดน้ำล้นตลิ่งได้ค่ะ ล่าสุดที่อ่างเก็บน้ำแม่มอกในอำเภอเถินมีน้ำเต็มความจุนะคะล้นสเปรย์เวย์เป็นวันที่สองแล้วน้ำที่ล้นออกมามีความเร็ว หนึ่งร้อยหกถึงหนึ่งร้อยแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีไหลเข้าสู่พื้นที่ตำบลเวียงมอก ไหลเข้าที่จังหวัดสุโขทัยตามลำดับต่อไปนะคะ ส่วนในเขตอำเภอเมืองลำปางซึ่งอยู่ในเขตของลุ่มน้ำวัง มีน้ำท่วมถนนหลายสายในเขตเทศบาลนครลำปางค่ะเช่นถนนฝั่งชุมชนศรีบุญโยงถนนเจริญประเทศ ไม่แตกต่างกันกับถนนเรียบแม่น้ำวังเลียบแม่น้ำวังและบ้านเรือนของชาวบ้านทั้งในฝั่งตำบลเวียงเหนือตำบลศพตุ๋ยตำบลสวนดอก มีน้ำวังที่เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมนะคะเนื่องจากมีฝนตกหนักรวมไปถึงเขื่อนกิ่วลมและกิ่วคอหมาระบายน้ำเพิ่มค่ะ ไปดูที่นครสวรรค์นะคะซึ่งเป็นจุดบรรจบของน้ำจากภาคเหนือตอนบนชาวบ้านที่บางพระหลวงอำเภอเมืองนครสวรรค์หลายสิบหลังคาเรือนยังคงมีน้ำจากแม่น้ำน่านเอ่อเข้าท่วมค่ะชาวบ้านบางคนบอกว่าถึงแม้จะอยู่กับน้ำมานานนับสัปดาห์แต่พวกเขาก็เชื่อว่าน่าจะมีน้ำลงมาสมทบอีกค่ะ
โอ้ก็กังวลเลยถ้าเข้าตรงๆก็กังวลมากเลย
ยังไงบ้าง
กลัวจะท่วมชั้นสองแล้วเนี่ย ถ้าท่วมชั้นสองก็จะลำบากเนาะ โอ้ลำบากมากเลยทีเนี้ย เรื่องน้ำลำบากมากจ้ะ
ซึ่งตอนนี้เราเก็บของขึ้นบ้างแล้ว
จ้ะเก็บขึ้นบางแรงละขึ้นชั้นบน
แต่กลัวจะท่วมชั้นสอง
กลัวจะท่วมชั้นสองแล้วสิ ไอ้ลูกหลังที่เข้ามาอีกเนี่ยนะ ผลแต่ผลกระทบโดยตรงก็เป็นกังวลมากใช่ไหม
ส่วนกำแพงเมืองเชียงใหม่ที่ทรุดตัวบริเวณประตูช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่เจ้าหน้าที่จากสำนักศิลปากรที่เจ็ดได้นำเจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจและดำเนินการเข้าเฝือกค่ะเรียกว่าเป็นการรัดดามเฝือกตัวกำแพงเพื่อเสริมความมั่นคงชั่วคราวป้องกันการพังทลายเพิ่มเติมนะคะ คาดว่าจะทำให้เสร็จภายในวันนี้ ขณะเดียวกันเร่งสำรวจในจุดอื่นๆป้องกันการทรุดตัวเพิ่มเติมเพราะฝนจะตกลงมาอีกนะคะซึ่งในภาพรวมของหลายอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ระดับน้ำในแม่น้ำสายต่างๆก็เพิ่มขึ้นจากฝนที่ตกลงมาทำให้ต้องเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดศูนย์อุตุนิยมวิทยาของภาคเหนือประกาศเตือนประชาชนจากอิทธิพลของพายุโนรู จะทำให้ในสัปดาห์นี้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง จะมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงค่ะ